ก็คือความรู้สึก ทฤษฎีก็คือเหตุผล นะครับการที่จะรักใครสักคนนะฮะ มันไม่มีเหตุผลถูกไหม ความรู้สึกมันนำมาก่อน จริงๆถามมือกลองได้ มือกลองทฤษฎีกับเสียงเพลงอะไรเกิดก่อนครับ เสียงเพลงนะฮะ ตามนั้น <laughs> นะครับผม ไม่เชื่อนะฮะ ดู ผมขอเล่าความรักของมือกลองผมหน่อย ที่สแนร์เขานะครับผมที่เขาตีอยู่ทุกวันนะฮะ มีข้อความนะครับผม ของแฟนเขานะเขียนให้นะฮะ บรรจงเขียนให้นะว่าอะไรครับแม็ก นะเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เป็นภาษาอังกฤษนะประมาณว่าแบบ ทุกครั้งที่คุณตีลงไปนะฮะ หัวใจฉันจะเป็นของคุณอยู่ตลอดเวลา นะฮะ มือกลอง สังเกตไหมมือกลองผมก็เลยมีเขาเรียกอะไรริทึมที่ดี นะกว่าจะตีลงไปแต่ละเม็ดนี่ มันคิดมาแล้วอ่ะ ก็ ไม่แพ้มือกีตาร์ผมนะฮะ สตีฟ จ็อบส์นะครับวันนี้ เขาสั่งทำกีตาร์เองนะครับนี่นะฮะ มีตัว <laughs> มีตัวพีสลักอยู่ด้วย นะครับหมายความว่าอะไรครับตัวพี ชื่อแฟนโอ้โหน่ารักมากนะฮะขอเสียงให้ความรักของเพื่อนผมหน่อยครับ มันเป็นสิ่งที่ดี นะ ไว้ข้ามไปก่อน นะก็ อยู่ที่แต่ละคน มีวิธีคิดมุมมองยังไงเกี่ยวกับความรักนะฮะ แต่ว่าเพื่อนผม เขารักแฟนมาก นะฮะก็ สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็มาช่วยร้องดังๆให้กับ ความรักของทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับเพลงต่อไปนี้ฮะ